ผมถามคุณหน่อยผมจะให้ผมทำยังไง ไหนคุณพูดมาดิ คุณพูดมาดิ ผมต่อสู้ทุกวันนี้ต่อสู้เพื่อคุณเพื่อแม่เนี่ยเพื่อครอบครัวเนี่ย คุณถามผมมาดิ จะให้ผมทำยังไง
เรียกมา ก็เรียกแค่เรียกมาปรึกษาเฉยๆเรียกมาคุย
ก็นี่แหละคือคำปรึกษาแล้วคือเรื่องอ่ะผมไม่ใช่ว่าไม่เคยพูดผมเคยพูดแล้ว อะไรที่มันได้เงินคุณทำก่อน สลึงเดียวคุณก็ต้องทำแต่ไอ้ที่คุณนั่งคุยมันเสียค่าเน็ตเสียเวลา มันได้เงินมาไหมล่ะ มีแต่เสียกับเสีย และช่อง YouTube อ่ะทำมาให้อ่ะทำจนมั่นคงแล้วอ่ะแล้วทำไมไม่ทำต่อ ผมก็ช่วยทำอยู่แล้วแต่คุณก็เห็นว่างานผมยังไง สมองก็ต้องคิดทุกวันมีประเด็นอะไรขึ้นมาผมก็โน้ตก็จดตื่นเช้ามาต้องมานั่งทำคลิป ดึกดื่นก็ต้องมานั่งพากบอล ตื่นเช้ามาก็มานั่งฟังเมียบ่นเรื่องปัญหาเดิมๆคุยเรื่องเดิมๆแล้วมันไม่จบอ่ะ สินค้าดีแต่โครงสร้างมันไม่ดีมันก็เท่านั้นแหละดันทุลังไปก็เท่านั้นแหละไม่ต้องไปง้อใคร ใครจะมีปัญหากับใครใครจะแฉใครใครจะฟ้องใครก็ให้มันฟ้องมา ผมก็ไม่เข้าใจแล้วถ่ายคลิปไปเยอะแยะในมือถือนะถ่ายไว้ทำหาอะไรถ่ายแล้วไม่ลง ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวกูจะเอาลง
เอาลงไปเลยไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเรื่องปัญหาเนี่ยปัญหาครอบครัวถามว่านี่มีแม่ป่วยติดเตียงต้องดูแลจะต้องไปสู้รบกับใคร ไอ้คนที่มันเห่าเห่าเห่าอยู่นั่นน่ะมันถามว่ามันมาทันดูแลได้ไหม ไปคุยกับคนไม่มีสติปัญญาคุยไปก็เท่านั้นแหละ
ปรึกษานี่มาปรึก
ก็นี่แหละบอกแนวทางให้แล้วเนี่ยไม่ต้องไปอะไรคุณควรจะต้องเป็นตัวของตัวเอง
อันนี้
คุณไปแคร์ใครตั้งแต่อยู่รีสอร์ทละ
ปรึกษา มาปรึกษางานไม่ได้มาด่าเมีย
งานคุณนะไม่ต้องมาปรึกษาผมมันเห็นอยู่แล้วว่ามันไปไม่ได้
ขอปรึกษาหน่อยขอปรึกษา
สินค้ามันดีสินค้าดีผมยอมรับผมก็ใช้ทุกวันสินค้าน่ะแต่โครงสร้างการบริหารมันห่วยแตกมันเห็นแก่ตัวมันก็ต้องถอย
มา ขอป รึกษาขอปรึกษาเรียกปรึกษาไม่ได้เรียกให้มาด่ากู
ผมไม่รู้แหละ กูทำงานกูก็เหนื่อยก็ต้องใช้สมองก็ต้องมานั่งแก้ปัญหามานั่งฟังเรื่องเดิมๆผมเห็นคุยกันมาเป็นเดือนๆแล้วคุยเรื่องเดิมๆวนไปวนมาวนไปวนมา ไอ้คนที่มันบอกว่ามันเก่งก็ให้มันบริหารเองดิไอ้ที่มันบอกว่าคุณไม่ดูแลลูกทีมอ่ะก็เอาลูกทีมให้มันไปบริหารเองก็จบละ ดูมันจะได้กี่คน ถ้ามันรู้ว่าเมียผมทำงานกลางค่ำกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยผมก็อยากจะรู้มันจะพูดไหม แล้วทุกวันนี้เมียกูจะเป็นจะตายปวดโน่นปวดนี่ก็กูนี่ไม่มีใครมาดูแลช่วย
มาปรึกษา
เออ
เรียกมาปรึกษา
ไม่ต้องปรึกษาใครทั้งนั้นแหละไม่ใช่ที่ปรึกษา
เอา มานี่ก่อน
โมโห
มานี่ก่อนสิไม่ได้ปรึกษานี่มาด่าเฉยๆเลย
ด่าก็คือด่านั่นแหละงานก็ยังทำไม่เสร็จ ฟังแล้วก็ของขึ้นจะพูดหลายทีแล้ว แม่งไอ้ที่ได้เงินมันไม่ทำไม่คิดจะทำอะไรเลยที่ได้เงินเห็นมันไม่เอา แล้วก็เชื่อไปฟังคนโน้นคนนี้โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่โคตร แม่งโคตรแล้วมันก็ได้แต่ตัวมันแหละโคตรอ่ะคนไปฟังได้หาอะไรก็ล่ะ เอ้าแล้วแว่นตากูไปไหนเนี่ย คนเก่งมันสู้คนขยันไม่ได้หรอก กลัวอะไรก็นักกันหนาไปไม่รอดก็เห็นอยู่ว่าบริหารงานไม่ได้ ดันทุลังก็เหนื่อยตัวเองคนเดียว พอตัวเองมีปัญหาใครมันยื่นมือมาช่วยบ้างล่ะ เวลาว่ามันพูดแล้วทำไมต้องไปแคร์มันล่ะ